กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันที่ 13 เป็นวันสงกรานต์ ประเพณีปีใหม่บ้านเฮาพี่น้องนะครับ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับผู้ที่กำลังเดินทางมานะพี่น้องเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ นะครับ ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยพี่น้องนะครับเนาะ เมายาขับเลยพี่น้องเด้อ นะครับ อยากหลับก็ขอให้จอดรถพักผ่อนพี่น้อง เอาความปลอดภัยความเดินทาง มาหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องพี่น้อง เพิ่นถ่าเฮา เพิ่นรอเฮาพี่น้องนะครับเนาะ อยากให้ลูกให้เต้ากลับบ้านกลับซองมาหาพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว นะครับ ให้พี่น้องระมัดระวังกันการขับขี่ รถล่าพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องเด้อนะครับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ นะครับ ของพ่อใจดีนะครับ สิเป็นแนวใดพี่น้อง นะครับวันที่14พี่น้อง วันที่14 เมษายน 6825พี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ของปู่อุดรพี่น้อง ปู่อุดรเด้อ นะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง4กับ9พี่น้อง4กับ9นะครับ พี่น้องครับแนวทางลาวพัฒนาของปู่อุดรนะครับเนาะของงวดประจำวันที่14เมษาเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่าง4กับ9พี่น้องก่อนสิไปเบิ้งก่อนสิไปจับคู่ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมา พี่น้อง ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องเห็นบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย วันที่11เมษายน2568ลาวพัฒนาปู่อุดร วิ่งบนล่าง0กับ2พี่น้องกอดข้อกันมาอิงติ่งพี่น้อง จับคู่02 03 06 08พี่น้อง20 21 24 26พี่น้อง มาเบิดเลยพี่น้องกอดข้อกันมานะครับกอดคอกันมานะครับ02 20สุดยอดแนวทางพี่น้องบอกได้เลยว่าสุดยอดแนวทางของปู่อุดร นะครับ แนวทางออกสู่062 011พี่น้อง บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา บอกได้เลยไม่ธรรมดาพี่น้องเอาพี่น้องมาเบิ่งปู่จับคู่ยังไงเนาะอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้อง ปู่จับคู่อะไร นะครับ ปู่จับคู่นะพี่น้องเนาะ4 5 4 7 4 8 4 9นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้อง ชอบก็จัดเด้อ ขัด ก็ผ่าน นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองเด้อ 9 5 9 6 9 7 9 8พี่น้อง นี่คือแนวทางพี่น้องนี่คือแนวทางเด้อ นะครับนี่คือแนวทาง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดร จับคู่ พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยวันที่14 เมษายน 2568ลาวพัฒนาปู่อุดร วิ่งบนล่าง4กับ9เด้อ จับคู่4 5 4 7 4 8 4 9 9 5 9 6 9 7และ98พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ